ตัดกิเลสแล้วก็
ไม่ถ้าท่านไม่เอาก็พวกไม่เอาอะ
ก็คือเป็นเหตุสำคัญผิดเข้าใจผิดนะครับ
ไม่เข้าใจผิดเข้าใจถูกแต่ท่านไม่เอาความ
เออ
กรรมใครกรรมมัน
ท่านบอกว่ากรรมใครกรรมมันเพราะเงินเขาบริจาคมา
จากการ
แต่เป็นเงินพระนะ
สอบถาม พระเป็นเจ้าของเงินแล้วถามไม่ได้คนบ้านเดียวกันน่ะคนบ้านเดียวกันกับผมด้วยเหรอเดี๋ยวกองไปเอาสืบมาให้นะ
อืม
นะ
เหตุเกิดที่ไหนครับ
อ่ะ
เก้าศูนย์
หกห้าสอง
ก็เอาให้มาทำความสะอาดบ้านเอาเงิน
หนึ่งสี่ห้าเจ็ด
สาวใช้คนไทยแม่
คนไทยค่ะเขาชื่อนี้ เออ ใช่ใช่มันเอาเงินมันเที่ยวไปบอกคนอื่นว่ามันเงินที่ได้มาจากการเล่นสล็อตมันเล่นสล็อตที่ไหนมีตังค์ที่ไหน อืม เอามันเอาอยู่แน่นอนไม่เข็นขึ้นไปห้องนี้อืม เออเงินทำบุญเลยค่ะ รับกรรมไปใช่ถูกต้อง แต่เราต้องต้องต้อง
เหตุเกิดตอนกี่โมงครับ
ต้องรับและอย่างเขาจะต้องไม่ไปทำอย่างนี้ถ้าเราปล่อยละเลยสันดานนี้จะเกิดไปเรื่อยๆแล้วจะเคยตัวนะ
เที่ยงเหรอ โอเค
โอเคเดี๋ยวต้องทำต้องทำแจ้งแจ้งความอ่า
ก็เดี๋ยว
เออต้องให้จัดการให้รับใช่ใช่ต้องให้รับมันไม่มีใครมันมัน ต้องรับผิดชอบ อ๋อฉันใจเย็นอยู่แล้วแต่นี่เงินพระไม่ใช่หรอกฉันก็ต้องเคลียร์เอ้ยหาไม่ได้เงินทำบุญเอ่ยชื่อคือห้องนี้เป็นที่พักของสงฆ์ คนก็มาไปจากทำบุญท่านจะซ่อนไว้ซ่อนไว้แต่บังเอิญวันนั้นน่ะหนูมันเยอะฉันก็ขอว่าเออเนี่ยจะทำห้องนะเพราะว่าหนูเยอะปรากฏว่าเงินหายไปแล้ว
ไม่ได้เก็บรวบรวมไว้หมดเลย
ในซองเนี่ยทั้งเยอะสามสี่หมื่นในซองบริจาคทั้งนั้นเงินทำบุญทั้งนั้น
ซอง อืมเอาไปทั้งซองไหม
หมดเลยอะทั้งซองเซิงอ่ะ
อืมอืม
ไม่ต้องนับเลยยกไปหมดอ่ะ
อืมแต่บ้านคนอื่นก็ไม่ได้เข้านะห้องอ่ะ
แล้วได้
ไม่มีมีเขาทำความสะอาดคนเดียว
อ๋อคุณป้าอนุญาตให้เขา
ทำความสะอาดก็ไปคนเดียว
แล้วถามเขาก็รับไหมว่าเขา
อ๋อ
ก็ยังไม่เจอมันหลบไม่รับโทรศัพท์แล้วไม่มาทำงานต้องเป็นอาทิตย์แล้วมันเอาไปแล้วมันหายไปเลยเนี่ย
เอาไป
คุณคุณป้าจ้างมาทุกวันไหม
ทุกวันแต่มันหายไปเลยเนี่ยไม่มาทำงาน
อ๋อตั้งแต่วันนั้นหายไปเลยอ๋อ
ตั้งแต่นั้นหายไปเลยไม่มาเลยอ่ะ
ก็เลยสันนิษฐานเลย
อ๋อไม่ต้องสันนิษฐานแน่นอนแน่นอนมันแน่นอน
แม่ หายไปทั้งทั้ง
ทั้งซอง
หายทั้งตัว
สถานการณ์บอกหายทั้งตัวหาย
ปัจจัยเงินปัจ
เออ
ทั้งตัวไปเลยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ทั้งเงิน
อ่าหวยออกแน่นอน
แล้วตอนนี้ก็เอ้เอ้คนงานข้างๆเขาบอกว่าเห็นมันมาคุยว่ามีเงิน
อ๋อมีเงิน
มีเงินจะไปถ่ายทองถ่ายของเอาเงินจากไหนก็ไม่รู้
เอ่อผิดวิสัยเลย
เออตอนนี้เขาบอกโอ้
ก็ได้เงินแม่ไปถ่ายอะไรเนี่ย
มันเล่น ไม่ใช่เงินฉันหรอกเงินฉันทำบุญมาจะไปเข้าวัด
อ๋อเงิน
เงินเขาใส่ซองเขาบริจาคมาจะไปวัด
เงินที่เขามาร่วมทำบุญจะจะไปถวายวัดไหนจ๊ะ
ใช่ใช่ วัดป่าสุกโต
จังหวัด
จุชัยภูมิเออ
ชัยภูมิอืม
ยอดเงินเท่าไหร่นะ
เข้าใจว่าสามสี่หมื่นนะประมาณนั้นโดยประมาณ
ไม่ได้นับแต่ว่าประมาณ
ไม่ได้นับปัจจัยเป็นลำซองเปิด
อ๋อ
รวบรวมไว้จะไป แต่ก็ไว้ใจนะ
จ้างเป็นรายวันเหรอครับ
ใช่เป็นรายวันเออไว้รายวัน
อ๋อ รายวัน
ค่ะใช่
อาทิตย์หนึ่งจ้างอย่างเงี้ยวันหนึ่งไปทำความสะอาดหรือจ้างทุกวัน
ทุกวันแต่จะมีบางวันให้ขึ้นไปทำความสะอาดห้อง
อืม
ให้เงินพิเศษต่างหาก
อืม
ค่าทำความสะอาดห้อง
เป็นเงินสดเลยครับ
เงินสด
แล้วมั่นใจมั่นใจ
เงิน มั่นใจเพราะห้องนี้เขาเข้าคนเดียวเพราะเป็นเงินใส่ซองทำบุญเขาบริจาคจะไปวัดเนี่ยจะไปทำบุญ
อ๋อ ครับ
เนี่ย
อืม
ของพระด้วยอ่ะเพลินพระท่านมา
อืม
แล้วก็ท่านมาเปิดดูตู้อ้าวเงินหายบอกไม่มีใครอีไก่มาทำความสะอาดรื้อตรงเนี้ยรื้อตรงเนี้ย
อืมครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่หาย
ใช่ค่ะเพราะท่านก็ซ่อนไว้อ่ะแล้วบังเอิญวันนั้นว่ามีหนูเลยบอกให้แม่บ้านไปเคลียร์ที่ตรงเนี้ยมันทำเอาไปเลย
อืม แล้วแม่บ้านคนนี้จ้างเขามานานยัง
แล้ว หลายปีแล้วนะ
อ๋อหลายปีแล้วเหรออืม
ค่ะแต่บังเอิญเงินมันเยอะมันเห็นล่อตาเด็กมั้ง
อ๋อ
ล่อตาเด็ก อืม ไปห้องสืบสวนอะไรไปคุย เข้าไปเลย
ต้องคิดมาก
อ่ะเข้าไปเลย เอาเงินสล็อตจากไหนไปเล่นไหนทีนี้เจ๊ก็บอกไปบอกไปพูดเลยหมดเงินจากไหนสล็อตสล็อตเนี่ย
ตัวที่เขาที่ป้าเขา เป็นแม่บ้าน
ค่ะหนูทำงานบ้านพี่อาจีค่ะ
อันนี้ทำตัวมาแล้ว ที่กับป้าเมื่อกี้
ไอ้โจ๊กคนห้าหนูก็รู้เรื่องเลย
ป้าว่าทรัพย์หายอันนี้มาทำความสะอาด
ไก่บอกกินว่ายังไง
หนูมีสามพันแล้วหนูได้หมื่นเจ็ดค่ะเจ๊
ไม่ใช่
พี่ไก่พี่ไก่เปิดโทรศัพท์ได้ปะล่ะดูว่าดูยอดเงินว่ามันมีเงินเข้าให้พี่เท่าไหร่บ้างอ่ะได้ไหม
เออ เอามา เออ เออไม่แล้วไก่จะไปถ่ายทอนถ่ายเทินที่ไหนจะไปซื้อของถ่ายของได้ยังไง
เออ
ไอ้จินมาเล่าให้ฟังเอาอย่างนี้ไอ้จินเล่าให้ฟังหมดแล้ว
หนูเล่นอยู่ร้านยายนกวันนั้นหนูมีเงินอยู่สามพันหนูไปกินเบียร์
เออ อ่าแล้วเงินไก่ถามเงินมาจากไหนอ่ะไก่ไม่ทำงานเป็นอาทิตย์อาทิตย์ต้องงานไก่ไม่ทำงานแต่ไก่มีเงินกินเหล้าทุกวันไก่มีเงินเล่นสล็อตได้ไงทุกวัน
หนูเล่นตอนเช้าอ่ะ หนูกู้ไอ้บังมาวันนั้นหนูล้มไอ้บังมาได้สี่พันกว่าบาท
ไม่จริงเธอจะไม่มีปัญญาคุยบังไปบังมาทวงทุกวันไม่มีตังค์ให้
เจ๊หนูกู้หลายเช่า
ฉันไม่รู้นะ
ค่ะ
เป็น
ถ้าสารภาพมาฉันจะโอเคนะ
ค่ะ
ฉันจะเดินกลับแล้วให้เธออิสระ
แม่
ค่ะ
แล้วกุญแจมันมีไหมอ่ะ
แต่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดีเดี๋ยวตั้งสติดีก่อน
หากุญแจ
ค่ะ
อืม
ก่อนจะพูดอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันนะมันยาวไม่ดี
ไม่ดีอ่ะ
นะเดี๋ยวไปให้ต้องสืบต่อ
ค่ะเจ๊
เออ
ขอร้องนะทำอะไรทำเลยเจ๊พร้อมพร้อมนะพร้อมคุยเข้าใจยังนะ
ไก่อย่างนี้ดีกว่านะฟังให้ดีนะ พร้อม
เข้าใจยัง
ไก่ฉันไม่รู้นะ ไก่ตั้งสติให้ดีท่านอาจารย์บอกว่าเงินทำบุญกรรมใครกรรมมันท่านไม่ได้สนใจ
หนูทำงานเจ๊มากี่ปีมาแล้วหนูไปทำงานเจ๊ไหมตอนเช้าตอนสิบสองไม่ทำงานหนูไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ ฉันต้องการให้ไก่สารภาพว่าไก่เงินฉันไปอ่ะเอาคืนซะ
แต่นี้วันนั้น อันนี้หนูสารภาพจริงๆเจ๊หนูไม่
เอาเงินมาคืนคืนพระ
หนูไม่มีเงินจริง
ไม่พี่เข้าโทรศัพท์ดิขอดูหน่อยดิ
เออเดี๋ยวสล็อต
ว่ามีเงินเข้ามีเงินเข้าให้พี่เท่าไหร่บ้างอ่ะ
โทรศัพท์พี่ไม่มีแล้วพี่จำมาแล้ว
โทรศัพท์ประจำทำไมอ่ะพี่ไก่บอกพี่ตังพี่ไก่มีตังอ่ะ
ใช่มีหมื่นกว่าบาทแล้วพี่ไปถ่ายเสื้อมาแล้วพี่ไปกินเบียร์กับเขา
อ่า แล้วมือถือพี่อยู่ไหน
อยู่ไอ้เต้าแล้วพี่ให้มันไปจำมาเนี่ย
เล่นเมื่อกี้เล่นบอกเล่นได้เท่าไหร่นะหมื่นกว่า
อ่างั้น
เล่นตั้งแต่วันก่อนค่ะได้เลยหมื่นเจ็ดเมื่อวานเนี่ย
งั้นแล้วโทรศัพท์ตั้มนี่มี mobile banking ไหม เครื่องตั้มอ่ะ
ไม่รู้อะโมบายกี้มันไหม
อย่า
ก็เวลาพี่เล่นสล็อตพี่ต้องเติมยังไงอะพี่ต้องเล่นยังไงอ่ะ
เธอต้องเติมเงินเด็กฉันแต่ต้องการรู้ว่าถ้าไก่พูดตอนนี้จบนะฉันก็ไม่เอาผิดแล้วรู้ว่าไก่เอาไปฉันจะเดินออกแต่ถ้าไก่ไม่ยอมรับนะ ฉันไม่ยอมนะเพราะเงินนี่เงินทำบุญมา รับไม่รับบอกมาถ้าเธอไม่รับฉันให้เธอประกันตัวที่กลับบ้านแล้ว แล้วไปสู้กันที่ศาล เอางี้ละกันถ้าเธอยอมรับวันนี้
หนูไม่ได้เอาหนูยอมรับได้
เธออย่าปากแข็ง จะไม่มีใครห้องนั้นมีเธอเข้าคนเดียวแล้ววันนั้นเธอรื้อตู้คนเดียว
ใช่ค่ะรื้อวันนั้นอะแล้วหนูก็ทิ้งขยะ
และเธอรื้อเสร็จเธอกลับบ้านเลยนะฉันแต่
ไม่เจ๊วันนั้นหนูไม่ได้กลับบ้านหนูทำงานทั้งวันเลยวันนั้นอะ
แต่แป๊บเดียวเธอหายแล้วนะและอีกนานหลังจากเธอไม่มาทำงานไอ้ไก่มาทำงานยังไงไม่รู้
ไม่วันนั้นที่หนูรื้อตู้หนูจะไปโรงพยาบาล
เธอหายไปเลยแล้วเธอมาทำงานเดียวเครื่องการจะหายแล้วเธอเงินที่ไหนใช้
ค่ะ
เอาเงินที่ไหนใช้
เจ๊หนูไม่ได้ใช้หรอก
ทำงานทุกวันยังไม่มีเงินกินแล้วเธอไม่มาทำงานจะเอาเงินที่ไหนใช้
หนูก็ไม่ได้กินหรอกหนูก็อยู่กับตะทงเขาก็ซื้อให้กินหนูก็กินบ้างไม่กินบ้าง
อ่ะไม่รู้นะ
ค่ะ
คิดให้ดี
ค่ะ
ฉันจะกลับบ้านแล้วนะ คิดให้ดี ฉันใจดีนะฉันไม่เคยดูไก่นะไก่จะดีจะชั่วฉันไม่เคยว่าไก่นะ
หนูไม่อยู่จริงๆอ่ะ
ไม่รู้ฉันไม่ต้องการอะไรฉันต้องการรู้เอาไม่เอา
แต่มีวันนั้นอ่ะหนูผิดจริงหนูไปบ้านไปตั้มตอนคืนหนูก็ไปนอนวันนั้นอ่ะ
นอนที่ไหน
ไปนอนบ้านเจ๊วันนั้นตอนกลางคืนอ่ะที่หนูนอนชิ
อ๋อก็ไปนอนที่ข้างบ้านพระ
ยังไม่ได้นอนหนูนอนชิช้ากับไอ้ตั้มไปวันนั้นไปจริงๆที่วันไอ้ตั้มไปเอาวันนั้นอ่ะ
ฉันไม่เชื่อถ้าเธอไม่รับฉันใจดีใช่ไหมไก่เธอรู้ฉันใจดีใช่ไหม ฉันใจดีใช่ไหม
ใจดีค่ะเจ๊
ฉันใจดีใช่ไหม
ใจดีที่สุดเลยแหละ
และฉันช่วยเหลือเธอขนาดไหน
ค่ะ
ใครจะทำร้ายเธอฉันปกป้องเธอติดหนี้ใครฉันใช้หนี้โดยที่ฉันไม่ต้องเอาตังค์ใช้ งานศพจะยืมตังค์ไม่ต้องยืมให้เลยแต่ทำฉันไม่ชอบ เมื่อรู้ว่าเงินพระหายปั๊บฉันวิ่งมานี่ก่อนอันนี้ฉันไม่ชอบ
ค่ะเจ๊ต้องสงสัยหนูคนแรกแหละเพราะหนูเข้าได้คนเดียวบ้านหลังนั้นอ่ะ
นั่นน่ะเธอเข้าได้คนเดียวและเธอเปิดตู้คนเดียวนะแล้วเงินเนี่ยมันจะไม่ไปไหนเลย
ค่ะ แต่วันนั้นหนูก็อยู่กับเจ๊
ตั้งสติให้ดีนะ ตั้งสติให้ดีไปนอนในคุกก่อนสั่งเมาแล้วว่ากันจะดีไหม ให้สั่งเมาก่อนแล้วว่ากันฉันไม่คนใจร้ายและฉันไม่ชอบคนติดคุกฉันหมดสิบหกล้านยังไม่เคยโทษใครแต่ถ้าลูกน้องที่ฉันรักทำแบบนี้มันเจ็บใจ นะเจ็บใจไปก็บอกเขาว่าเจ๊หนูขอโทษหนูกราบเจ๊หนูขอโทษจริงๆแล้วไก่มาทำงานฉันได้ไม่เป็นไร ขอร้อง ยังมีอนาคตนะแต่ถ้าไก่ยังยืนกรานว่าหนูไม่เอาไปฉันไม่เชื่องั้นฉันไม่เชื่อจริงๆปกติฉันเชื่อไก่ทุกเรื่องนะเชื่อทุกเรื่องไก่โกฉัน
ค่ะ ค่ะเจ๊ถึงหนูไม่ได้ไปหนูยอมรับว่าหนูไปก็ได้ถึงหนูไม่ได้ไปยอมรับยอมรับผิดว่าหนู
แล้วของที่ไหนอะทองเธอคืนมา เอาคืนมาฉันจะไปคืนพระเขา ไก่ทำบุญเนี่ยไม่ดีนะเงินทุกวันนี้ชีวิตเธอลำบากจะตายหาแล้ว ชีวิตเธอไม่มีสมหวังสักอย่างหนึ่งและเธอยังไปทำบาปทำกรรมเงินเขาทำบุญใส่ซองมาเนี่ยเขาจกท่วมหัวที่ฐานเธอไปรับกรรมเขาหมดนะเนี่ยเธอรู้ไหมพระที่เขาพูดเมื่อกี้บอกกรรมใครกรรมมัน
เจ๊หนู หนูไม่ได้เอาไปหนูไม่ได้เอาไปเออหนูว่าเอาไปก็ได้เจ๊ปะ
ไม่ได้แล้วแล้วเอาเอาเอาทองคืนมา เอาทองคืนมา เอาคืนมา
หนูไม่มี
เอาบอกไปถ่ายทองไง ไม่ ที่พูดอยู่เมื่อกี้ไปถ่ายทอง
หนูไปไถ่แล้วถึงใช้หนี้ไอ้ทองมันไปหนูเป็นหนี้มัน
แล้วทองอยู่ไหน เอาคืนมา
หนูไม่มีอะไรสักอย่างทีนี้หนูหนูไม่มีทางอะไรสักอย่างแต่เจ๊ตอนเนี้ย
เดี๋ยวฉันเอาเรื่องนะ มันจะหมดไปได้ไง เธอเพิ่งจะให้จินไปถ่ายของมา
หนูไม่ได้
ให้จินไปทำอะไรที่อย่างกดเงินหรืออะไรจินบอกไอ้ยันบอก
อันนั้นหนูเล่นสล็อตจริงๆหนูไปกดตังค์มาหมื่นเจ็ด
ไม่ใช้อยู่แล้ว
ครับ
กะจะบริจาค
อืม
คือให้แม่บ้านมาทำความสะอาด เพราะว่าหนูมันเข้าเรากังวลใจว่าหนูจะไปจับอะไร นี่เงินท่านหายไปเขาไปเปิดตู้เราก็เห็นเปิดตู้เราก็นั่งแต่เราไม่เอะใจว่ามีอะไร นี่เรากลัวว่ามีอะไรอะไรดูหนูแล้วก็ไปจับแต่เราอยู่ว่าสักพักเราก็ลงเพราะมันร้อนจัด เราก็จะกวาดแล้วฝุ่นมันเยอะ เราก็จะเก็บมาฝุ่นลงเพราะว่าเห็นท่านอาจารย์อยู่ ปรากฏ
เงินจำนวนมากด้วย สาเหตุที่ไม่เอาเรื่องเขา
ก็เขาก็มี
มาจากไหนครับ
นี่บ้านนี่เป็นพี่สาวพระ
มีลูก
อ๋อพี่สาวอาจารย์เหรอครับ
อาจารย์ พี่
ก็ไม่อยากให้เขาต้องมาต้อง
นี่เป็นพี่สาว
บ้านบ้านไกลมากเลยอะ
ถูก
สามสี่หลัง
ตัดสินจำคุกหรือว่าต้องมาประสบความเดือดร้อนก็ถือว่า
สี่ละ
แค่เขาถูกจับได้นี่เขาก็เสียชื่อแล้ว เสียเครดิต อาจจะต้องตกงานแค่นี้ก็ลำบากพอแล้วที่เหลือเขาก็ต้องรับกรรมไปเอง
วันนี้ไม่เอาเรื่องเขาเนี่ยจะฝากอะไรถึงเจ๊ไก่ไหมครับ
ก็ อยากให้ ไก่เนี่ยนะ ได้ ตระหนักว่าเนี่ยไอ้ที่อยากได้เงินเยอะๆเนี่ย จนกระทั่งต้องลักขโมยเนี่ยเป็นเพราะว่าการที่เล่นการพนันหรือว่ากินเหล้า ไอ้ที่ต้องใช้เงินเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันทำให้อดไม่ได้เวลาเจอ เจอเงินใกล้มือนะ หากห้ามใจไม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีโอกาสแก้ตัวนะ อย่างน้อยก็มีลูกที่ต้อง ดูแลเป็นแบบอย่าง ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจขยันทำงาน แล้วก็การพนันก็ควรจะงดซะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ นะ ไอ้ความผิดที่ทำไปนะก็ มันก็เป็นกรรมนะที่ถึงแม้อาตมาไม่เอาเรื่องเนี่ย กรรมก็ต้อง อตามทันอยู่แล้วในที่สุดนะ แต่ยังไงก็ตามก็ขอให้ มีความตั้งใจที่จะกลับตัวกลับใจขึ้นใหม่ ถ้าไม่นึกถึงตัวเองก็นึกถึงลูกนะ ก็ฝากเอาไว้